ตำรวจที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะโอ้โหเขาได้รับแจ้งนะครับมีผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งราวทองวิ่งราวสร้อยทองของชาวบ้าน
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่เป็นไรนะแค่ไปจับเนี่ยไม่น่าจะยาก
อืม
ไปถึงเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงคุณผู้ชมเพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้จู่ๆแก้ผ้าแล้วปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านกว่าจะจับได้เนี่ยนะฮะใช้เวลาพอสมควรคุณผู้ชม
เฮ้ยมึงจะลงมาดีๆยังไหนลงมาดีๆลงมาดีๆดีมาคุยกันดีๆแล้วจะลงมาดีๆลงมาดีๆไม่มีที่ไปแล้ว รอไม่หมดแล้ว
ลงยังไงอะขึ้นยังไงยังไม่รู้เลย
เฮ้ย
โหนนั่นน่ะหลังคาน่ะ
<laughs> ตำรวจบอกลงมาดีๆนะฮะผู้ต้องหาบอกจะลงยังไงล่ะเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ย
เออ ลงทางไหน
จำไม่ได้ว่าขึ้นยังไงนะฮะแค่หลอนนะคุณอรวรรณเพราะว่าเนี่ยที่เราเบลอร์เนี่ยคือ
เออ โอ้
ล่อนจ้อนเลยนะเปลือยเปลือยกาย
ค่ะ นั่งบนหลังคาไม่ร้อนเหรอคะ ก้นไหม้ไหมน่ะ เอาจริง
ก้นไหมก้นไหมไม่รู้นะฮะแต่ว่า
อะไรไหม้ โอ้ย
ขาด้วยนะน่าจะไหม้นะฮะนี่นะก็เป็นภาพเหตุการณ์นะครับที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับพยายามเกลี้ยกล่อม
โอ้ ค่ะ
ชายคนนี้นะครับวิ่งราวทองสองบาทนะครับเออแล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคา
ค่ะ
นะแล้วลักษณะอาการเนี่ยเขาบอกหลอนแล้วนะ พูดไม่รู้เรื่องนะครับ ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยชื่อว่าในดรีม อัธชัยนะฮะอายุสามสิบสองปี นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่เนี่ยนะฮะสุดท้ายสองชั่วโมง
นานมากนะ
นานมากนะครับถึงยอม
ค่ะ
เหมือนกับสงบสติอารมณ์แล้วก็ยอมลงมานะฮะยอมลงมาแต่โดยดีนะครับทางผู้กำกับนะครับบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยไปวิ่งราวทรัพย์มานะครับในตัวเมืองเนี่ยแหละ
อืม
ก็แกะรอยจนกระทั่งทราบว่าหลบหนีนะฮะอยู่ที่ห้องพัก แถวแถวบ้านหนองโคยนะฮะในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยแหละก็เลยนำกำลังเนี่ยนะฮะมาจับกุม ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยผู้ต้องหาอย่างที่เห็นนะฮะเกิดอาการอาจจะตกใจกลัวนอนแล้วก็คลุ้มคลั่งนะครับเออแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาแบบนี้
ค่ะ เออ
นะฮะ ก็เรื่องนี้ผู้ต้องหาจนมุมอยู่แล้วเพราะว่าเจอพร้อมของกลาง
ค่ะ
สร้อยสองบาทก็เจอนะครับเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ เออ สอบถามสาเหตุแรงจูงใจเนี่ยเห็นบอกว่าตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีงานทำมาละวัน ก็เลยต้องลงมือชิงสร้อย ลงมือกระชากสร้อยคนเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับไปตรวจประวัติของผู้ต้องหานะครับเคยถูกจับในคดีจำหน่ายยาเสพติด
อืม
ท้องที่สน.วัดพญาไกรในกรุงเทพนะครับเมื่อปีห้าหนึ่ง ปีหกสองโดนจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์ท้องที่สน.ราชบุรณะนะครับ ปีเดียวกันก็วิ่งราวเหมือนกันที่ท้องที่สน.ท่าพระ เพิ่งพ้นโทษออกมาปีหกสี่เออนะครับแล้วเนี่ยฮะก็กลับไปวิ่งราวทรัพย์อีกแล้ว
อืม
โอ้โหนะฮะอรวรรณ
ก่อเหตุซ้ำๆเนาะแบบเนี้ย
นะ อืม นะครับ
ค่ะ เออแบบนี้ก็ต้องแบบหางานทำให้ได้ไหมก็ถึงจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ
เออใช่ อืมนะครับ